มาบอกวิธีปลดล็อก หน้าจอนะครับ หน้าจอจำรหัสหน้าจอไม่ได้ แล้วก็รหัส gmail ไม่ได้นะครับ ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ การทำอย่างนี้คือข้อมูลเก่าจะหายหมดเลยนะครับ กดพร้อมกันนะครับ มีปุ่มเปิด ปุ่มปิด แล้วก็ปุ่มลดเสียงพร้อมกันครับ กดค้างไว้ครับ โอเค ค้างจนขึ้นอย่างนี้แล้วรอครับ วิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับ อังกฤษ มีแพร่แล้วก็รหัสตรงนี้ครับ ห้าแปดหนึ่งเก้า หนึ่ง เก้า format data format เงินมาด่างขาวครับ ฟิโลเดนดอน โอเคครับ ส่วนครับ อันนี้กำลังปักชำยางอินเดียด่างขาวครับ บอนกระดาษด่าง ต้นเบบี ผ่านไปอีกหนึ่งปี รวยครับ <laughs> รวยเละ รออยู่ครับ เงียบเงียบมันทำให้น้องโดนแดดครับ เมจิก บอลกระดาษด่าง โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ การโทรฉุกเฉินนะครับ กดตรงนี้ แล้วกดดอกจัน สี่เหลี่ยม แปด หนึ่ง อุ้ย แปด แปด หนึ่ง สาม สี่เหลี่ยมครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม แปด หนึ่ง สาม สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็ปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวเครื่องรีบูตเองครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ